ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วย ช่วยกูด้วย เฮ้ยจะช่วยมันยังไงดีเนี่ยฮะมีเครื่องเสียง มีถังแก๊สด้วย ไอ้นี่ก็บ้ายิงโดนกัดซะจะเอ๋ อาเจ๊ก็ตกใจเอาสกูวางกล้องเลยเอายังไงดีนะเพื่อน
บวกไปเลย
ฮะว่าไงถ้าอย่างไรก็ช่วยไม่ได้ไม่ขีดแล้ว
จะเอาไปให้เป็นเป๋าเลยหรือไง
หรือจะเอานี้
มันจะตายไหมงั้นเอาอย่างนี้นายเป็นตัวแทงเดี๋ยวเราเป็นตัว support ให้ละกัน
เฮ้ยเพื่อนจะไปไหนเพื่อนเอ้ยไปไหน
ไปแล้วไม่รอแล้วเฮ้ยปืน
ให้กูเป็นตัวแทงเนี่ย
เอาตั้งป้อม
ไม่ต้องไม่ถามสุขภาพกูซักคำเอาวะแทงก็แทง มาแล้วหนึ่งตัว
ยิง
โอ้โหมันแม่นเหมือนจับหวางฉีผ่าแล้วมันหันมาแล้ว สงสัยไปไม่ได้ลงทางนี้แล้วกันเอาหลบแป๊บไปเถอะไอ้พวกโง่
หลบดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวตายแล้ว support เพื่อยิงยิงยิงเพื่อเป็นไงยิงเป็นไง
โอ้โหมึงไม่ธรรมดาไหม
มันแน่นอนเพื่อยิงยิง
เอาวะตาเราแทงเอาไปละชิบ
ไว้ตัวละยิงยิงเพื่อ เออยิงแบบสมไม่สวย อาชีพหายแล้วมัวแต่เท่ ใครมาแย่งซี support เนี่ย
เห็นมึงกำลังแย่กูเลยเปลี่ยนอาชีพชั่วคราว ไปแล้วกูกลับอาชีพเดิมแล้วเข้าพอดีเลยเจอเครื่องเสียงนี่ต้องเรียกร้องความสนใจจากมันแผ่นนี้ไม่เอา ไม่เอาแผ่นนี้ดีกว่าเจ๋งมาใส่ชึบฮึบเล่นกันลูกอื้อ
เสียงอะไรเนี่ย อ๋อเสียงก็เสียงนี่เองโอ้ทำดีมากเลยเพื่อน
ไปรอดแล้วกูรอดแล้ว
ทำดีมากเพื่อนแหมตั้งอยู่ตรงถังแก๊สพอดีเลย ตายซะไอ้พวกโง่ถึงวาระสุดท้ายของพวกแกแล้วเฮ้อ
ระเบิดตูม
กลายเป็นทุ่งข้าวสาลีซะ
และกลายเป็นไมโลซีเรียลให้พวกเรากินสรุปพวกมึงหิวกันใช่ไหมเนี่ย
และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเจ้าแมวสองตัวนี้ก็ได้ช่วยแมวน้อยตัวนี้ได้รอดชีวิตกลับไปแต่ทว่า แมวตัวนั้น โดนข่วน